สวัสดีครับ ชาวกัมพูชา และขอเชิญชาวมาเลเซีย ชาวพม่า ชาวลาวด้วยนะครับ มันจะถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วจะเอาแผ่นดินของเรากลับคืน ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ ประชาชนกัมพูชา ทหารกัมพูชากำลังจะลุยรบกับไทยแล้ว อันนี้มันเป็นโอกาสดีแล้ว ขอเชิญทุกท่านทุกประเทศนี่ ร่วมมือกับทหารกัมพูชาลุยให้เต็มที่เลย รบกับไทย อันนี้มันโอกาสดีแล้วนะครับ ไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสนี่ต้องเอาแผ่นดินของเรากลับคืน ผมขอเชิญทุกท่านเลยครับ ขอเชิญทุกท่าน นี่มันเป็นโอกาสดีแล้ว ผมจะบอกตรง โอกาสดีแล้ว เอาให้เต็มที่เลยนะครับ พวกไทยนี่มันไม่ยอมหยุดแน่ๆ ไม่ยอมหยุดตรงนี้แน่